เรามักได้ยินว่าในปัจจุบันความยั่งยืนได้กลายเป็นหัวใจสำคัญของการใช้ชีวิต และเมืองใหญ่ทั่วโลกต่างให้ความสำคัญกับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วันนี้เราเลยจะพาทุกคนมารู้จักกับโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ภายใต้บริษัท Fraser Property ประเทศไทย ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของประเทศไทย ที่มีการพัฒนาโครงการโดยนำมาตรฐานบ้านรักโลกมาใช้ ซึ่งตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบาย และที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
และตอนนี้ก็อยู่กับคุณสมบูรณ์วสินชัชวาลนะคะ รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหาร กลุ่มอสังหาริมทรัพย์เพื่อการอยู่อาศัยค่ะ และประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินของ Fraser Property ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ชวนคุณสมบูรณ์มาคุยนะคะเกี่ยวกับเทรนด์ในการพัฒนาที่อยู่อาศัย
ครับ ครับ
อย่างยั่งยืนนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเทรนด์ที่สำคัญแล้วก็เป็นเมกะเทรนด์ของโลกเลยทีเดียวนะคะต้องถามก่อนว่าแนวคิดของการทำโครงการที่อยู่อาศัยอย่างยั่งยืนเนี่ย
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
มันคืออะไรนะคะแล้วก็มันทำให้
ครับ
Fraser Property เนี่ยแตกต่างจากผู้พัฒนารายอื่นหรือเปล่าคะ
ครับ จริงแนวคิดในการพัฒนาที่อยู่นะครับเพื่อความยั่งยืนตัวนี้นะครับ
ค่ะ
หลักๆจริงมันมาจากการที่ที่บริษัทเริ่มตระหนักเห็นนะครับเรื่องเรื่อง
ค่ะ
sustainability แล้วก็ถูกกำหนดไว้เป็น mission ของบริษัทนะครับเรามองว่าโลกที่ดีเริ่มต้นจากชีวิตที่ดีคือหมายความว่าคุณควรต้องอยู่ในในสภาพแวดล้อมที่ดี
ค่ะ อืม
คุณถึงจะมีชีวิตที่ดีได้คุณต้องมีอากาศที่ดีนะครับ
ค่ะ
มีน้ำสะอาดใช้นู่นนี่นั่น ทุกอย่างเป็นเรื่องของของการที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ดีได้พันธกิจของเราว่าในการที่เราจะสร้างที่อยู่อาศัย เราทำยังไงถึงจะทำให้ที่อยู่อาศัยเนี่ยคนมาอยู่อาศัยมีชีวิตที่ดีด้วย
ค่ะ
นั่นหมายความว่าหนึ่งมันควรจะต้องมาจากการแนวความคิดในการพัฒนาบ้านแล้วก็โครงการทั้งองค์รวม มันเริ่มมาตั้งแต่การเลือกที่อยู่อาศัยนะครับ
ค่ะ
หลักๆเลยคือเรื่อง location location and location
ทำเลต้องทอง
อ่าทำเลต้องดีนะครับ
ค่ะ
แต่คำว่าทำเลที่ดีมันแลกมากับอะไรมันแลกมากับต้นทุนที่สูง
ใช่
เรายอมที่จะเลือกสร้างหมู่บ้านจัดสรรหรือโครงการของเราอยู่ใกล้ชุมชน หลักการของเราเราย้ำอยู่เท่านั้นว่าเราอยากจะอยู่ใกล้ชุมชน
อืม
เราไม่ต้องการไปสร้าง create another location ที่มันไกลออกไป มันต้องเกิดการเดินทางที่มากขึ้น
อืม
เสียเวลามากขึ้น เผาผลาญพลังงานมากขึ้น
ค่ะ
นั้นเราต้องเลือกทำเลที่มันหนึ่งมันใกล้เมืองนะครับ
ค่ะ
อยู่ใกล้ทางด่วนมีรถไฟฟ้าหรือมีขนส่งมวลชนในการนำส่งต่างๆเหล่านี้ได้ยิ่งดี มีศูนย์การค้า มีโรงเรียน มีโรงพยาบาล
ค่ะ
ที่เหลือก็กลับมาดูที่ที่ตัวตัวโครงการเอง คุณก็อาจจะต้อง provide facility ในโครงการให้มันมากขึ้น
อืม ค่ะ
อย่างไรได้ไหมนะครับ ต้นมงต้นไม้ที่คุณจะต้องมีสโมสรสระว่ายน้ำคลับเฮาส์แล้วก็สวนสาธารณะ
อืม
นะครับ มีทั้งแหล่งออกกำลังกายในแต่ละสวนสาธารณะ ไม่ใช่ just แค่ให้เป็นสวยสวยๆอย่างเดียวนะครับแต่คนต้องเข้าไปใช้มันได้ด้วย
ค่ะ อา
ตัวบ้านเองก็ต้องมานั่งเริ่มดูเรื่องฟังก์ชันบ้าน
อือฮึ
ทำยังไงให้ฟังก์ชันบ้านมันสามารถตอบโจทย์คนอยู่อาศัยหนึ่งคุณไม่ได้อยู่แค่แค่พักผ่อนมานอนอย่างเดียว แต่คุณต้องใช้ชีวิตอยู่กับมัน
อืม
คุณต้องมีห้องเอ่อ family room คุณต้องมีจุดสังสรรค์ร่วมกันของบ้าน เพื่อให้บ้านมันเป็นบ้าน
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็ต้องสามารถดึง แสงสว่างเข้ามาในตัวบ้านใช้ประโยชน์จากธรรมชาติมากขึ้นได้ด้วย
อืม
มันหมายความว่าเราต้องไปพร้อมกับธรรมชาติ มันถึงจะสามารถใช้คำว่าพัฒนาบ้านอย่างยั่งยืนได้ครับ
ค่ะนั่นแปลว่าพิถีพิถันตั้งแต่เรื่องทำเล
ครับ
นะคะรวมไปถึงเรื่องของตัวบ้านการออกแบบการก่อสร้าง
ครับ ครับ
รวมไปถึง community ต่างๆที่อยู่ในโครงการ
ครับ
มันจะต้องมันจะต้องมีไลฟ์สไตล์ที่ยั่งยืนจริงๆ
มันมัน ใช่ใช่ใช่มันต้องสอดรับกันหมดครับ
อ่า ค่ะลองยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมคะว่าเอ่อเราต้องใช้เทคโนโลยีหรือเราต้องใช้อะไรเพื่อที่จะทำให้มันยั่งยืนได้จริงๆอย่าง
ครับ ครับ ครับ
ตัวอย่างอย่างโครงการที่เรานั่งอยู่ตอนนี้เกรเมอร์
ฮะฮะครับ อย่างอย่างแกมเมอร์สาทรเราก็เริ่มตั้งแต่ตัวฟังก์ชันบ้านอย่างที่ผมยกอย่างเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ
เราพยายามที่จะออกแบบบ้านให้มันมันมีทรงชะลูดขึ้นสักหน่อยหนึ่งนะครับ
สูงเหรอคะอ่า
สูงใช่ครับคำว่าทรงชะลูดเนี่ยความหมายคือ floor to ceiling ของบ้านค่อนข้างจะสูงกว่าบ้านปกติโดยทั่วไปนะครับประมาณสักสองเมตรเก้าสิบถึงสามเมตร
อืม ค่ะ โอ้
ในบางจุดหรือถ้าในบางโถงก็อาจจะสักสี่เมตรกว่า
โอ้สูงเลย
นะครับในขณะเดียวกันเราดึงหน้าต่างค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
เพื่อดึงให้แสงธรรมชาติเข้ามาในสู่ตัวบ้านมากขึ้นนะครับแล้วมีช่องเปิดพอมันมีช่องเปิดเยอะบ้านไทยเมืองไทยเราคือว่าเราร้อนพอมีช่องเปิดเยอะหมายความว่ากระจกมาละนะครับทุกอย่างมันมาตามช่วงหลังเราคุยกันเรื่องการยั่งยืนมากขึ้นการใช้พลังงานมากขึ้นปูนซีเมนต์เองจริงๆก็ก็เป็นตัวหลักอยู่ตัวหนึ่งนะครับในการก่อสร้างเราบอกว่าเราสร้างอิฐสร้างปูนทั้งหมดแต่ทั้งอิฐทั้งปูนมันผลิตขึ้นมามันต้องใช้ความร้อนต้องใช้พลังงานอยู่พอสมควร
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วมีการขนส่งอีกต้องคุยกลับไปคุยกับซัพพลายเออร์ของเราว่าทำยังไงคุณสามารถลดคาร์บอนได้ด้วยวิธีไหนนะครับปัจจุบันก็เริ่มมีการใช้ปูนที่เราว่าเป็นปูนไฮดรอลิกมากขึ้นนะครับซึ่งมันลดการใช้พลังงาน
อืม มีปูนแบบ
นะครับ
low carbon อย่าง นี้ใช่ไหมคะอ่า
low carbon ใช่นะครับที่เข้ามาใช้กันมากขึ้นเหล็กเองก็เหมือนกันก็ต้องต้องมาจากการเหล็กรีดซ้ำได้หรือเปล่ามันสามารถลดลดความร้อนด้วยตัวมันเองได้แล้วก็ลดการใช้พลังงานมันได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้แล้วก็ ก็คืออาจจะเรื่องโซลาร์เซลล์
อ่าฮะ
นะครับเราต้องดูพฤติกรรมการใช้ของผู้บริโภคเราด้วยแหละนะครับโซลาร์เซลล์หมายความว่ามันใช้ได้เฉพาะหลักๆคือใช้ตอนกลางวัน
ค่ะ อืม
นะครับถ้าผู้อยู่อาศัยมีการอยู่อยู่บ้านตอนกลางวันได้จะใช้พลังงานค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าใช้จากโซลาร์เซลล์ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่งั้นต้นทุนอีกอันหนึ่งที่จะเพิ่มเข้ามาอีกในอนาคตก็คืออาจจะต้องมีเรื่องแบตเตอรี่แพ็ค
ค่ะ
ที่จะต้องมานั่งเก็บพลังงานเพื่อจะมาใช้ตอนกลางคืนแทนบ้างในกรณีถ้าเป็นโซลาร์เซลล์ตอนนี้เราติดให้ทุกหลังละ
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าตัวแบตเตอรี่แพ็คกำลัง considering อยู่นะครับเพราะว่าต้นทุนยังค่อนข้างค่อนข้างสูงอยู่นะครับปัจจุบันเราบอกว่าเราเปิดช่องส่งช่องแสงเรามีช่องระบายอากาศเยอะแต่จริงๆพอมันเปิดระบายอากาศเยอะ
<chuckles> ค่ะอืม ฝุ่นเข้ามาอีก <chuckles>
ฝุ่นเข้ามาเยอะนะครับนั้นบางครั้งอาจจะต้องปิดแหละนะครับแต่ปิดแล้วในขณะเดียวกันทำยังไงให้บ้านมันไม่อับชื้น
ค่ะ
นะครับก็ต้องติดเครื่องระบายอากาศนะครับตัว อี อาร์ วี นะครับตัว Exchange มันกรองฝุ่นได้นะครับแล้วก็สามารถรักษาอุณหภูมิภายในบ้านไว้ได้นะครับ
อืม
คือเนื่องจากบ้านเราเป็นเขตร้อนชื้น
ค่ะ
นะครับความชื้นกับความร้อนเป็นปัญหา นะครับนั้นการที่เรามีเครื่องแลกเปลี่ยนอากาศตัวนี้มันช่วยลดความชื้นในในตัวบ้านได้ อีกอันนึงที่เหลือที่เราต้องมานั่งใส่เพิ่มซึ่งบางคนอาจไม่รู้คือทากันซึม
ค่ะ
นะครับเพื่อรักษาไม่ให้ตัวผนังปูนของเราดูดซับความชื้นมากเกินจนเกินไปนั้นถ้าเราสามารถใส่ตัวเหล่านี้ลงไปได้เพิ่มเข้าไปให้มันก็ไปลดความชื้นในนั้นนะครับมันก็ลดค่าไฟไปในตัว
ค่ะ อืม
ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างที่ที่เรียนมันมันมาพร้อมกับต้นทุนอยู่เหมือนกันนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่กำลังจะถามว่าจริงๆ อย่างเราเห็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็อยากจะเอ่อเรียกว่าขายให้ได้เยอะๆ
ครับ ครับ
หรือว่าพยายามจะลดต้นทุนแต่ของ
ครับ
Fraser Property เราตั้งแต่ออกแบบคิดทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็ใส่เทคโนโลยีใส่อะไรเข้าไปมันมีผลต่อต้นทุน
ครับ
แต่เราก็ยังเลือกที่จะทำ พูดถึงได้รับการรับรอง
ครับ
ในระดับ LEED สำหรับที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เป็นระดับ Gold แล้วก็เป็นเจ้าแรกในอาเซียน
ครับ ครับผม
ตรงนี้อยากจะให้ขยายความนิดนึงว่า LEED คืออะไรนะคะ
ครับ
แล้วก็เวลาที่โครงการเนี่ยได้รับการรับรองแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
มันดีกับคนซื้อหรือคนอยู่อาศัยยังไงบ้างคะคุณสมบูรณ์
ครับ ตัว Gold Certificate จาก LEED นะครับจริงมันเป็นจาก
ค่ะ
ยู เอส นะครับที่เขาเขาตั้งองค์กรขึ้นมาเพื่อดูดูเรื่องการรักโลกเหล่านี้แล้วก็ดูเรื่องอาคาร
ค่ะ อ่า
นะครับว่าใครถ้าสามารถประหยัดพลังงานได้เท่าไหร่นะครับได้ถึงขีดไหนก็จะมีการให้ Certificate นะครับตั้งแต่ Silver
อืม อือฮึ
นะครับ Gold จนถึง Platinum อย่างที่ทราบนะครับตัว ยูเอส
ค่ะ
LEED จริงๆมันเป็นสำหรับบ้านเขตอบอุ่นนะครับแต่บ้านเราเป็นบ้านร้อนชื้นนะครับนั้น
ค่ะ อ่า
การที่จะ apply เข้ามาใช้ในบ้านเราก็มีความยากขึ้นนะครับแล้วก็หลักๆจริงๆก็คือต้นทุนที่สูงขึ้นด้วยแต่เราก็ยอมตัดใจนะครับเราคำว่าใช้คำว่าตัดใจเลยนะครับก็คือจริงๆเราต้องการพิสูจน์แหละครับว่าการที่เราจะพัฒนาบ้านเพื่อเพื่อความยั่งยืนนะครับโดยที่การได้เอ่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
Gold Certificate เนี่ยจริงมันถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้นะครับถ้าผู้บริโภคยอมรับมันแล้วก็ช่วยกันที่จะทำมันนะครับแน่นอนแหละครับต้นทุนมันอาจจะแพงขึ้นเรียนตามตรงคือเกือบ
ค่ะ อืม ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
โน้ค่ะ
สำหรับบ้านหนึ่งหลังเลยนะครับนั้นหมายความว่าถ้าคุณเคยซื้อบ้านหลังนี้ในในราคานี้มันอาจจะต้องต้นทุนมันจะแพงขึ้นเกือบ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต้นทุนบ้านก็จริงๆก็ถือเป็นต้นทุนหลักของของในตัวตัวโครงการเองแล้วอยู่แล้วนะครับนั้นก็ราคาบ้านพร้อมที่ดิน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ในโครงการก็อาจจะแพงกว่า
ค่ะ
ที่อื่นโดยทั่วไปสักเล็กน้อยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคือผมเห็นว่ามันมันคุ้มนะครับมันคุ้มค่าในความในระยะยาวจริงๆดังนั้นคนที่มาเลือกซื้อที่อยู่อาศัยของเราตัวนี้นะครับอย่างที่บอกก็คุณก็จะได้เรื่องการประหยัดพลังงานน้ำก็ก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม ระยะยาว ค่ะ ค่ะ
เอ่ออากงอากาศต้องมีการแลกเปลี่ยนได้หมดนั้นสุขภาพของคุณที่เข้าไปอยู่ในบ้านจริงๆมันก็ก็จะดีขึ้นนะครับการอากาศที่มันอยู่ในบ้านของคุณก็จะไม่เหวี่ยง
ได้ด้วย ค่ะ อืม อืม
ไม่มีฝุ่นผมว่ามันเป็นเรื่องของอะไรสุขภาพร่างกาย
ค่ะ
ที่จะมีผล longer term นะครับในการอยู่อาศัยครับ
อะฮะค่ะ มันคือคุณภาพชีวิตของคนนะคะโดยเฉพาะยิ่งถ้าอยู่ในเมืองเนี่ย
คุณภาพชีวิตใช่ใช่
ตัวเลือกแบบนี้มันก็ไม่ได้ใช่ใช่
ไม่มีไม่มากมีไม่มากนะครับถ้าว่าไปจริงๆอย่างที่ที่เรียนในประเทศไทยหรือใน
ค่ะ <chuckles>
Southeast Asia มีเราเป็นโครงการแรกที่เอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาใช้เพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมันทำได้ค่อนข้างลำบากนิดหน่อย
ค่ะ ทีนี้ต้องถามอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆ
ครับ
Fraser Property ประเทศไทยนี่ก็มีโครงการเยอะแยะมากมายนะคะ
ครับ
คอนเซปต์หรือแนวคิดในการพัฒนาโครงการอย่างยั่งยืนเนี่ยตอนนี้มันครอบคลุมไปกี่โครงการแล้วนะคะ
ครับ ครับ
หรือว่าเรามีแผนว่าต่อไปนี้เราจะต้องพัฒนาทั้งหมดที่เหลือจากนี้ไปให้มันเป็นโครงการเพื่อความยั่งยืนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับ ก็ก็จะเป็นตามนั้นแหละครับ จริง Fraser Property เราอยู่มาหลายสิบปีแล้วนะครับหลังจากที่เราเข้ามาพัฒนาโครงการนะครับเราก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใส่ความเข้มข้นของเรื่องการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับโครงการใหม่ดีกว่าที่เปิดนะครับโดยหลักก็จะเอาคอนเซปต์เหล่านี้เข้าไปใส่เต็มที่มากขึ้นนะครับตั้งแต่เรื่องการซื้อที่ดินเรื่องการจัดสวนสาธารณะเอ่อต้องมีจุดพักแวะพักตัว
ค่ะ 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 อ่า
waste management ตัวการจัดเก็บขยะในโครงการต่างๆมันถูก
อืม อืม
imply ไปถึงตรงนั้นนะครับแล้วก็รวมทั้งการใช้วัสดุก่อสร้างเข้าในบ้านรุ่นใหม่ก็จะต้องใช้วิธีการก่อสร้างในรูปแบบนี้ต้องใช้วัสดุที่เราเรียกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
green material มากขึ้น
ค่ะ
นะครับก็อาจจะค่อยๆพัฒนานะครับตัวค่อยๆปรับนะครับก็คือบ้านบ้านตัวรุ่นใหม่ที่ใส่เข้าไปใหม่ก็จะได้รับบ้านตัวอย่างเหล่านี้นะครับแต่บ้านรุ่นเก่าอาจจะยังใส่ไม่ไม่ได้ละนะครับเพราะว่า
ค่อยๆปรับปรับ ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
construction มันใส่ไปแล้วแบบมันไปปรับค่อนข้างยากเราก็จะใส่ในแบบบ้านรุ่นใหม่นะครับก็ถูกพัฒนาเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆเราก็ได้รับการคาดหมายนะครับจากทางฝั่งสำนักงานใหญ่นะครับว่าขอให้เราเอ่อใส่สิ่งต่างๆเหล่านี้เพิ่มเข้าไปมากขึ้นเป็น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
mission นะครับแล้วก็เป็น
ค่ะ
accomplishment ที่ต้องทำให้ได้
อ่า
นะครับกำหนดไว้เป็น
ค่ะ
เค พี ไอ
โอ้โห
ของผู้บริหารทุกคนที่จะต้องเข้าไปรับครับผม
ค่ะ ค่ะ แต่อย่างที่บอกก็คือว่าสุดท้ายแล้วคนที่ได้ประโยชน์ก็คือผู้อยู่อาศัย
ใช่ครับครับ
นะคะและจริงๆก็คือสังคมด้วยเหมือนกันถ้ามีโครงการที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความยั่งยืนเยอะๆเทรนด์ต่อไปหรือเป็นมาตรฐานของอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์เลยไหมคะ
ครับครับ ครับ ฮะ ครับครับ
คุณสมบูรณ์คิดว่าต่อไปผู้พัฒนารายอื่น เอ่อ จะมาในแนวนี้หรือเปล่าเราจะเป็นผู้นำตลาดใน
ครับ
ใน segment นี้เลยไหมคะ
ครับโดยส่วนตัวผมเชื่อนะครับผมเชื่ออย่างที่ที่ผมบอกจากการที่เราจับสังเกตนะครับผู้บริโภครุ่นใหม่นะครับเรามองเห็นว่าคน
ค่ะ ค่ะ
Gen Z เข้ามานะครับกำลังจะมาเป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายใหม่
ค่ะ
ของเราเนี่ยนะครับมีความกังวลนะครับแล้วก็ให้ความสนใจกับเรื่องเหล่านี้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ยอมที่จะ pay สำหรับตัวนี้นะครับเขายอมจ่ายเพื่อการนี้นะครับเพราะเขามองว่าการที่เขาจะอยู่ไปในสังคมหรืออยู่ในโลกที่มันมีความยั่งยืนสำหรับเขาแล้วมันดีขึ้นนั้นเรามองว่ามันเป็นเทรนด์ที่เป็นจะเรียกจะเรียกว่าเป็น
อืม ค่ะ
megatrend ยังพอได้เลยนะครับว่าคนรุ่นใหม่เริ่มเข้ามาดูเรื่องเหล่านี้มากขึ้นนะครับแล้วมันจะถูกผลักดันทำให้ผู้พัฒนานะครับจะต้องหันมาสนใจเรื่องเหล่านี้มากขึ้นเราเป็น
อืมค่ะ ค่ะ
pioneer เล็กๆเนี่ยนะครับก็จะต้องพยายามผลักดันไปข้างหน้านะครับแล้วก็ก้าวนำชาวบ้านเข้าไปให้ได้นะครับเป็นเรื่องที่ที่เรายังตั้งใจทำอยู่ต่อไปนะครับเราก็หวังว่าผู้บริโภคจะช่วยกับเรา
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
นะครับมาสนับสนุนเรากันมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้สังคมโลกดีขึ้น
ใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยนะคะหรือว่ากำลังมองเรื่องของการซื้อบ้าน
ครับ ครับ
ซื้อทาวน์เฮาส์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็เชื่อว่า
ครับ
เริ่มสนใจแนวคิดของการพัฒนาที่อยู่อาศัยอย่างยั่งยืนมากขึ้น แล้ววันนี้เราก็ได้ฟังแนวคิดของการพัฒนาโครงการจากบริษัท Fraser Property ประเทศไทยนะคะ ขอบคุณคุณสมบูรณ์มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมได้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
และนี่แหละค่ะ แนวคิดของการสร้างบ้านในแบบบ้านรักโลก ซึ่งเป็นมากกว่าที่อยู่อาศัย เพราะเป็นการเปลี่ยนแนวคิดการใช้ชีวิตของคนเมือง ให้ก้าวไปสู่ความยั่งยืนได้อีกด้วยสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจโครงการบ้านรักโลก ภายใต้บริษัท Fraser Property ประเทศไทย สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามช่องทางที่ขึ้นตอนนี้เลยค่ะ